สวัสดีครับ สวัสดีครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ ซีรีส์ห้าร้อยมาเทดิน
ค่อยดันมา รอเบิ่ง
ยกดำ
มัน มันหนักโพด
โดน หลังคานะครับ
มันเอียงจนบ่ไปเอาเลยเราไปเจ้าพ่อเบิ่งเสากลางไปมันไงเลยจนเอ็นเป็นเสียงเนาะ
เสา
กลางเอ็นเป็นเสียงเนาะ
แตกหนึ่ง
ทั้งทึ่ง
ไปกันโลกกัน
เครื่องตัวเครื่องเลี้ยงได้จังหวะ
สอง
เป็นเสาเลยออกไป
โอ้
สาม สี่ คอหักสี่ต้นเลยครับ
ครับครับมึงไปยืนน่ะแต่เลี้ยงเสาหน่อยกว่า
เนี่ยตอนนี้กำลังจะเอาของมาดันบ้าน มันแม่นบ่ละป่ามันโค้งมาต่ำใจบ่ได้เฮียนไม่อะไรไม่ติมัน
พ่อแม่ไหนเล่าไฟอยู่ยังน้อยไหม
แต่มันเอียงนะมันเอียงเห็น
ยัง ยังแห้ง มันมัน มันมันเดียงแห้งพวก
เอียงเฮียน
ทั้งต้องเบิ่งนอนโอ้ตะปูถอยมาเนาะ
ตะปูถอนฮะ
เสาไปเล็งเสาหน้ามันเท่าไหร่
เออต้องเล็ง
เนี่ยเล็งเสาหน้าเสาต้นหน้าไม่ไปนะ
ไป
ตะปูถอนเลย
ไม่ไปได้ไงมันเอียงมันนี่หมดเลย
ไปไม่ไปทั้งหมดบอก ไปหมดเลยบอก
หมอนมาละแถบนี่แหละ
เนี่ยแถบเนี้ยที่มันมา
เอา อันดันขึ้นเหรอใช่ไหมบ่นี่
ดันขึ้นไปมันคือ
เอากาวมาติดไว้ดิ
บ่ดันขึ้นไปมันคืออยู่ใส่สวยของมันนะ
สิบ่ได้ขึ้นไปตีตัวนั้นลงติ
ขึ้นไปตีเลยเดี๋ยวต้องไปเอามันบันไดมากัน
ข้างล่างจนได้เทข้านบ่นี่ป่ะ
พอเทมนี่เทนี่เดี๋ยวเล็กมันไปแล้วนั่น ว่าดิเทข้างมึงหน่อยมันเอาดินก่อน
มันดินมันถอนเลยนี่เห็นไหม
เออมันถอนมันถอนหมดเลย
ดิน ดินแตกขึ้นเลย
ดินมันลาวไปหมดเลย ถ้าถ้าลงสามสิบเซนน่ะเรียบร้อยวะ ลงทั้งหลัง
เออ แม่น
อันนี้ลงห้าสิบ
อุทาหรณ์นะครับอุทาหรณ์เวลายกดัมก็ต้องดูด้วยนะครับ เตือนกันไว้นะครับพี่ๆน้องๆ ป๋าวีเกี่ยวมาได้เฮียนใหม่ตัวนี่
ไอ้ตัวบอกหน่อยหน่อยเดี๋ยวมันเห็นไหม ล้าวไปหมด
มันบ่เป็นหยังดอกอันไม้กวางหั่นเต็มอยู่ <laughs> นั่นน่ะ เฮ็ดจังได๋บัดนี้หมู่ข้อแตกๆเฮ็ดจังได๋บัดนี้
โลครับ โอ้ยที่ได้เห็นไหมหน่อยเลย ไอ้ลุงน้องเจไล่เพิ่นเอาดินมาลงในเฮาเดี๋ยวมันเล่าเฮาไปเดี๋ยวแม่โคลองดันลงขึ้นนี่ขึ้นในเฮาบ่นี่
งานเข้าแล้วครับเพิ่งมาวันแรก
ลงดินในเฮียนเฮานี่แหละ
เทดินได้กองที่สองแล้วยก
เพิ่นเพิ่นเพิ่น เออเพิ่นเพิ่นเบิ่งเทิงบ่ได้มันของทั้งเทิงไป มุมไปเองเอียงเตะได้เลย
เจ้าได้ขึ้นไปเมืองเทิงไปว่ามันเป็นอย่างไรวะ
อยู่ข้างใน
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ป๋าเอามาโคตำไปจังได๋บัดนี้
บอกไง
ดีดีนะมันบ่ลงมันบ่ดึงลงไปเลยอ่ะ
เสาหน้ามันสิไปวะ
น็อตถอนเหมือนเมื่อตะปูมันถอน
ฮะ
ตะปูทั้ง
โยเสานี่มันสิไปวะ
แต่ว่าอยู่เสานี่นะ ไอ้เจ้าอยู่นี่ค่อยๆอยู่ไป
ขึ้นไปได้ป่ะเนี่ยมันเป็นตะพังบ่เนี่ยป๋า
แล้วเราเห็นว่า เบิ่งแต่ขึ้นมาปีมันไง เบี้ยเลยเห็นว่าแต่แต่ตัวนี้ก็เอียงเต็มเลย
เออ
นี่คือตะปูนี่ก็ถอนหมดเนาะ
ไหน เอ้ย
ไอ้เราอยู่คอย
โอ้ยใจเย็นป๋าใจเย็นคนโอ้ยต่อต่อขอลงไปก่อนขอลงไปก่อน เอาละครับเอาละครับ พอพอ
เอามันตรงกันวะ
เบิ่งไปเรื่องเรื่องเสาเบิ่ง
เอาตรงกัน
หน่อยหน่อย
พอละครับนี่ละ
ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึงนิดนึง
คือคือคือบ่อยู่คือบ่อยู่ข้างล่างแหม อ่ะแล้วอยู่ต่ำกว่าเก่าต่ำต่ำกว่านี้ลงมาอีกไหม
ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆถอนไป
อ๋ออ๋อ นี่ละ อ๋อทางไหนนี่ละปะ เราจะไปต้มเสื้ออย่างนี้ตั้งนะต้องไปเนี่ย ต้องแงน มันต่ำเสาลงเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาออก
ตกใจวัดอุ้ย
เอาลงเลย
พ่อพ่ออยู่แล้ว
โอ้ย
พ่อพ่อปะอยู่แล้วเอออยู่กันดีไป
ลงเนี่ยไอ้ นั่นน่ะตะปูถอนหมดเรื่องแต่ละกูตี
มันก็อยู่แล้ว ถ้าพ่อถอนอ่ะ
นะ
ตะปูปลอมหรือเปล่าจะซื้อตะปูปลอมมาตอกหรือเปล่า
เนี่ยถ้าตัวนี้ก็ถอนออกเลย
ดีไหม
ที่ไม่มีเขาว่าเนี่ยว่าเนี่ยมันมาสี่คอยแต่เนี่ย
อ๋อ อันนี้อันนี้ตรงมาเด้อนี่เด้อ
บอลอันนั้นแหมนั่นแหมหัวนั่นแหมสิไปเอาลงยังไงน่ะ
หัวนั่นมันต้องไอ้นี่แล้วมันต้องไปเอา
ขึ้นขึ้นมือเป็นโค้วะ
นั่งลาดใส่ตัว
ใส่
นั่งล่างขึ้นตี ว่ายลงตี
เออนี่พ่อ พ่อคนอยู่
โอ้
เออเออตรงนี้
สายตาไปตั้งกันกับนั่นดิ ดูดีดี
อย่างมาปรับเห็นเศษนั่น เยี่ยนกูแท้เดียวไปมันนี่ดิ
<laughs>
แต่ว่าเบิ่งถ้าอันนี้ต้องรู้ว่ามันเอาบ่มีกำลังใจเลย
นี่เหรอเขาว่าอยู่ดีๆหาเรื่องมาเฮียน
บ่แม่นที่แรกก็ว่ากันมันบ่นั่นกันถ้ามีคนเบิ่งให้มันสิตอนลงดำแล้วก็ดิออกก็เลยเห็นบ่มันก็
เออ
บอก
มันมันยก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 ดำแลนส้นที่ไหนคือยกตอนยกขึ้น
ตอนโยกกันนะมัน
ระวังแต่สายไฟข้างนี้ไงมันจะเล็งไฟข้างนี้ สายไฟข้างนี้มันเบียดพอดีไง
บอกกับพวกเพียรเท่านี่ละวะเขาบอกแกมึงสายไฟเรื่องบอก
คนมันโดนเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เออ
แกมึงเฮียนน้ำ
มันความพี่น้องเจ้าเด้เจ้าบอกเขาตอนจะเทเจ้าบอกเขามึงแต่สายไฟเจ้าบ่บอกเขามึงเฮียนเด้
รถผมจอดเบียด
เอาบ่อยู่
ที่หลังอ่ะก็บอกเขามึงเฮียนแล้วก็มึงสายไฟนำ
เอามันบ่อยู่ร่วมกันเนี่ย
จอดรถนี่ประตูกับชนกองไม้อะตอไม้ตัวนั้นอ่ะ
อยู่ดีๆก็ได้เกือบได้เฮียนใหม่เนาะนี่ป๋าวีเนาะ
กันสามสิเออบ่คิดว่า
เนี่ยเขามันยังมีประสบการณ์
เฮ็ดหยังกับพากันระวังกันเด้อ เบิ่งดีๆก่อนสิไปเท
ได้สองลำนะ
ตัดเอาเลยเดี๋ยวจะทำตัดเอามันจะให้เลย
ถ้ามันพังมา เบิดหลายบาทอยู่เด้